โอ้ยยาน้ำเย็บมือครับ
สวัสดีทุกคนลุงเหิมป้าเทา Channel พามาไหว้พระบิดานะคะ วันนี้พาไหว้พระบิดา
ขายฟาร์มขายเยี่ยวม้าโอ้โห
ที่ร่มมันไม่มีเก้าอี้
ไม่มี
ทางโน้นก่อน
ไม่มีเก้าอี้อ่ะ
ทางโน้นหน่อยนี่
เขานั่งกันอยู่แล้วอ่ะ
ก็นั่งกับพื้นน่ะ นั่นน่ะนั่งกับพื้นน่ะ ดูคุณลูกกับคุณพ่อ พาคุณพ่อมาหาหมอนานๆเจอกันทีทุกคน อยู่ที่เดียวกันนะเนี่ยศิริราชแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอกันอยู่คนละตึก <laughs> นี่ นัดพวกลูกสาวเอาลงเวรดึกอ่ะ คุณพ่อมาหาหมอ
ชมนกชมไม้
ชมไม้ชม ไม้ชมนก สวนสวยงามมากเลยทุกคน
เนี่ยพ่อมานั่งอะไรตรงนี้
ตรงนี้แหละนั่งตรงนี้แหละ ตอนนี้รอมาอยู่สวนเอ้า <laughs> อาชามาลิน เด็กหญิงชามาลิน อดีจ้ายังอาเดเด อาเดเดอาเดเด ได้ชมสวนนะคะทุกคน ชมสวนอันนี้เป็นเฟิร์นข้าหลวงนะ เฟิร์นข้าหลวง สวยสวยสวยมาก นี่เป็นสวนหย่อมข้างๆลานพระบิดานะคะทุกคนเนี่ยเดินไปตรงโน้นก็จะเป็นลานพระบิดาค่ะตรงนี้จะเป็นสวน ปลูกพวกเฟิร์นข้าหลวงอันนี้ค่ะ นี่ไงระหว่างนั่งรอนะคะรอพบหมอ ก็จะสังคมก้มหน้าสังคมก้มหน้า เป็นบรรยากาศ สวย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะถ้าสมมติว่าคนไข้เรารอหมอรอผลแลบนานอะไรนี่ก็จะมาลงมาไหว้พระบิดาตรงนี้ค่ะนั่งพักผ่อนกันตรงนี้นะคะทุกคนนี่ค่ะป้าเทามาถ่ายบรรยากาศให้ดู หืม เอาถึงเวลาแล้วเหรอ
ได้เวลาแล้วหิวน้ำหาน้ำกินก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หิวน้ำค่ะแต่ไม่มีตังค์ซื้อน้ำแพงๆ ลุงเหิมก็เลยแซวนิดนึงค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อันนี้ ลุงเหิมจะถ่ายคู่กับลูกสาวอันนี้ลูกสาวคนโตนะคะทุกคนนะคะ อีกสองคนนั้นอยู่ต่างจังหวัดค่ะ อันนานๆเจอกันก็เลยเซลฟี่กันหน่อยค่ะ